สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนมาเบิงพี่น้องน้ำคือมาดีแถเบิงนะฝนมาเติมน้ำให้ เบิงดู เป็ดมีหมองเล่นน้ำแล้วพี่น้อง นี่ อ่างใส่น้ำให้เป็ดก็เกือบเต็มพี่น้องเบิ่งเนี่ย ฝนเทลงมาพี่น้องเมื่อคืน มาเบิงโลดจากที่แห้งๆเนาะ จากไอ้สาแห้งแบบว่า แห้งบ่มีน้ำจักหยดพี่น้องมาเบิ่ง เดี๋ยวพาไปเข้าไปเบิ่ง เบิ่งเนี่ยมีสมุนมานำ กาด กาด เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ไม่ต้องเข้ามาโซ่ โซ่ก็อย่าเข้ามา เดี๋ยวพามาเบิ่งเห็นบ่ เป็นผู้ใดมาไข่เหียอีกแล้วพี่น้องเนี่ยโอ้เบิ่งเนี่ย ไข่เหียไข่ห้อยพี่น้อง โอ้ไข่บักใหญ่โอ้ โอ้แตกแล้วโอ้มีผู้จอกินพี่น้องมีผู้จอกิน อ๋อ ต้องเป็นอัน กาแน่ๆเลยแบบว่าจอเป็นหูพอดีพอดีปากนี่ อ๋อนึกว่ามีคนมาไข่ห้อย เอาใส่ต้นไม้ตัวพี่น้องนี่ ใส่ต้นไม้อะ เอาตกใส่ต้นไม้ เป็นเศษเศษ เศษเศษให้ใส่ต้นไม้ บุรน้ำพี่น้องโอ้ดีใจแห้ง เป็ดได้เล่นน้ำแล้ววันนี้เป็ดมากมากเล่นน้ำพี่น้อง ขนาดมื้อนั้นไม่เอาวานสิบ่มีผู้เล่นน้ำในนี่เนาะ มื้อนั้นจังได้เห็นรอย ตีปีกอยู่ปาบปาบอยู่ในอันอ่างแต่ว่ามื้อนี้เขาก็มีน้ำแล้ว มีน้ำได้เล่นแล้วนะ มื้อนั้นแบบแห้งคักเนาะจะว่าได้ย่าง จะว่าย่างเข้าไปในนั้นได้เนาะ นะ ดีแห้ง นะ เนี่ยแค่มื้อคืนเดียวเด้อพี่น้องนี่ตกแค่คืนเดียว ได้บักหลายเลย ได้น้ำแบบ เนาะ อาหาร เออ กินสะกินไส้แท้ เดี๋ยวเขาหิวเขาก็มากินอีกพี่น้องเดี๋ยวเขาหิวเขาก็มากิน เล่มกินไปเรื่อยๆ นี่ค่ะ เปียกเบิดเป็ดนะ เห็นบ่ตัวรีบ ตัวรีบตัวแบนเพราะว่าเปียกขนเปียก เดี๋ยวแป๊บนึงก็ขนแห้ง เขาไปลงเล่นน้ำพุ้นนะ ทางนั้นก็ตีปีกอยู่ปาบปาบพุ้นนะ ทำความสะอาดขน จากที่แห้งๆ เนาะ แบบว่าย่างลุยไปตรงนั้นได้เลยนะ อันนี้ก็มาอัปเดตพี่น้อง อันนี้ก็โก่งลงมาพี่น้องนี่ ไม้ไผ่ ก็สิได้ตัดออกอีกละบัดนี้ หาเวลาก่อน ตอนนี้ฟ้าก็ยังหลัวๆ อยู่พี่น้อง อันนี้ก็มาอัปเดตให้ได้รับชมนะคะเนาะ สำหรับผู้ที่ติดตามนะคะเนาะ ขอบคุณที่กดติดตาม ปุ่มกด Subscribe ให้เด้อค่ะเด้อ เป็นกำลังใจให้กัน ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ